โอ๊ะต้นครับ
โอต้นครับ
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 โหกินนานมาก
เปอร์มาเจ็ดเจ็ดคิปเปอร์มา
โอ้โดด โอ้ยเลือดเลือด นี่ลุกมาแล้วลุกมาแล้วตีครับตีครับอย่ามองครับ ไม่ใช่หนังลิเกครับต้อง
เจอเห็นยังอ่ะ เห็นยัง
เรียบร้อย
เปียเปียเปีย
พีเรียร่วงเลยร่วงเบย
ไม่ใช่ว่าเข้ามาเฮ้ยมีเต็นท์
กำลังโด้เลย
แล้วมีคนนอนถือ เอ ห้าศูนย์ อยู่ห้าคนเรียง
เปลี่ยนเป็นไซส์ชแนลไม่ทันเลย
เราเราไปบุกแคมป์ไอกันไหมครับผม
อุ้ย
เอ้ยเอาไหม
ไม่เคยไม่เคยเห็นเลยนะ
เสียงไหม
เอาเปล่า
หน้าหน้าบุก
เอาเอาอย่างที่เซนทอรี่ว่าที่เราค่อยๆหมอบไปแล้วปิดไฟให้หมดอ่ะแล้วไปขโมยของ
เอาปืนกาดเลยครับมีเยอะ
ไม่ เอ ไอ บางทีมันยิงแม่นนะเว้ย
เออเข้าหัวมันยิงเข้าหัวใช่ใช่ใช่ ตดหรือยังครับคุณโอต้น
กำลังจะมิดหลอดแล้วฮะ
หลอดเลย
ผมกำลังนั่งโหลด โอ เอ Beta Patch อยู่ครับผม
เดี๋ยวนะ
โหลดดุ้ง
ถ้ามึงจะขนาดนี้
เออ
พี่ต้นอัดไปแล้วใช่ไหม
โหลดดุ้งแล้ว
ที่ว่าอีก part part ที่หกลงทุบมาเสียง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โหลดดิ้งจอดำเอ๊
มาแล้ว set set up แล้ว
ต้น
set up แล้ว
อุ้ยฮะอะไรต่อ
ตอนนี้ผมกด enter มองแบบบุคคลที่สามได้ละ
อ๋อเฮ้ยเยสกูเล่นลำบากอยู่นะ
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะจริงๆนะมัน bug ว่ะเซิร์ฟ เออมัน bug อะถ้าปรับแล้วมองไม่เห็นก็คือ bug
set up แล้ว set up แล้ว
โอ้อย่างมืดอะอุ้ยตกข้างๆอุ้ยตกใจหมด
หืม
นั่งก่อนนั่งก่อน
ตัวผมอ่ะ อือเฮ้ยมันมืดหรือหน้ามืดเนี่ย
หน้าไม่มืดเฮ้ยเหมือนมีเสียงอะลองฟังเลย
นั่นน่ะสิ
นี่เปิดไฟฉายดิ
เสียงพวกเราละมั้ง
ใช่ไหมลองลอง
ปรับไบเน่กัน พอปรับพึ่มคนโผล่มาสิบคนเฮ้ย
เนี่ยซอมบี้มันร้องอ่ะจำได้ปะ
เออไม่อยากจะบอกคนแม่งเยอะเกิน
จำได้ปะมันร้องอ่ะ
ใช่ใช่ ชิบหายแล้ว
พี่ไงปะ
แล้วปืนผมแม่งลั่นทุ่งมากอ่ะ
โอ้พอกันอ่ะ เอฟ เอ็น โฟร์ กับ เอ็ม สองสี่เก้าอ่ะ
เอ้ยผมมีเต็นท์ในเป่าอันนึงนี่หว่าเออ จำไม่ค่อยได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจริงๆนะเฮ้ยได้ยินเสียง
ยิงมันเดินเบาๆกดชิปไว้
บ้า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 เราต้องคุยอะ หรือยังยัง
เปิดไฟเจอ
พี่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 อย่าเพิ่งให้มันเห็นตัวพี่พูดไปก่อนเลยว่า friendly ไหมเขาบอกไม่ friendly พี่พี่
ดีเกิน
หัวเครื่องหัวไปปัง กลางหัว
เฮ้ยวอตคิวไอ้เหี้ยตกใจหมด
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ยที่ห้าทุ่ม
ดูอยู่ดูอยู่ บอกแล้วมาแอด
เอ๊ะ
มากับ advance พีพีพีเพียเพีย
อู้ยยืนยืนตรงบันไดน่ากลัวว่ะแม่งสัมผัสพลังงานได้
เดี๋ยวพี่ไปทางไหนต่ออะ
อุ้ย อะไรวะเนี่ย กระสุน
เฮ้ย
ใจบอกแล้วมากับ advance
เฮ้ยผมผมกำลังเข้าเซิร์ฟไปนะแป๊บนึง
นี่มันห้องด้วย
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไอ้ factory อ่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกมั้งเซิร์ฟนี้ friendly โถ ไม่ต้อง
เออเออเออเฮ้ยเงาใคร อ๋อ อ้าวทำไมหญิงอย่างมันลดเนี่ยสองร้อยห้าสิบแล้ว
มันลดมันลดเซิร์ฟมัน bug เหมือนเดิม
เออเอ
กำ
ที เอ็ม เต็มเลย Emotion Lady First
เดี๋ยวนะ ในเซิร์ฟมี
ไม่คุ้นว่ะ เอ ทีเอ็ม
ในเซิร์ฟ เอ ที เอ็ม มี เอ ที เอ็ม เอส โอ เอส ไอชื่อ clan อ่ะอาจจะไม่ค่อยยิงหรอกเรา
ไม่ จริง
เนี่ยมีมีคนชื่อว่าเพราะซอมบี้เกิด
เจอเรา
นู่นเลย
นั่นดิ
ๆไม่เอ
เป็น
ที เอ็ม เป็นแคมทีบีผมไง
ไม่ไม่ลองดูเต็นเต็นท์ทหารหน่อยดิเต็นท์ทหารอ่ะ
โอ้โหย
มันมันชอบ
เสียวตูด
ซอมบี้ ซอมบี้เต็มเต็มเลยอ่ะ
เต็มเบย
เต็มเบอร์อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยกดกดผิดจะกดปา flare กดปาระเบิด
อุ้ยอุ้ยกึ้งกิ้งกิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็ เก็บใส่กระเป๋าก่อนเก็บใส่กระเป๋าก่อน เฮ้ยแต่ปาระเบิดผิดไม่เอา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 
ยิงขึ้นฟ้าทั้งนั้นแล้ว เฮ้ยเฟลลี่
เฮ้ย
yeah <laughs>
เรียกบาทจังพี่
ตรงนี้มีซอมบี้เกิดมันเกิดเพราะเราหรือเปล่า
เออ
ไม่น่าไม่มั่นใจเท่าไหร่
ดูตรงหน้าต่างเนี่ย
เกรงว่าจะมีพลังงานอยู่ข้างล่างเพราะได้ยินเสียง
อยู่ที่ไหนกันนะ
มิซิโน่ครับผม
คุณนนท์ไปไหนละขึ้นหลังด่านฟ้าไหม ไปนอนสังเกตการณ์กันหน่อยไหม
วิส
ดูดาว
อ่ะอ่ะ
วิซิเบิลนี่อยู่ส่วนของโลกเนี่ย
ฮะ
ดูด่านฟ้ากันไหม
ขวาบนครับผม
ชวนชวนขึ้นฟ้าแล้วเอาละเอาละชวนขึ้นสวรรค์น่ะไปดิ
ไปไปไป โอ้ยเสียวตกตึกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่อยครับค่อยๆหรือจะลงไปข้างล่างดี
ไม่รู้ผมขอไปนอนดูก่อนนอนสูดอากาศเฮือกสุดท้าย
ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไปนี่พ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 ี่มาไม่เอานะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โซนาชินี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้แน่ใจก่อน แต่ไม่น่ามีนะ เอ้ยผมว่ามีอะแต่แค่ไม่รู้อยู่ไหน
ใช่
มันไม่อยู่แถวนี้ ไม่เป็นไรเจอก็ friendly ไปก่อนถ้าไม่ friendly กูยิงแม่ง
ไอ้เหี้ยกลับมาเรื่องเหลือแปดพัน
เฮ้ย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 ใช่ใช่ลืมไปตรงนี้มี market นี่หว่าข้างหลัง
ใช่ใช่
คุณคุณต้นครับด้านหลังอพาร์ตเมนต์เรามี market อยู่สังเกตดิ
อ่าฮะฮะ
market อยู่ นะ โต
กดกล้องลงไปดูไม่ได้
อุ้ย แก้ปืนลั่น
เอาแล้ว
งานงอกแล้ว
ปืนลั่นนี่คือหนึ่งนัดครึ่งชีวิตอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเสียงต่อนะ
เออต่ออยู่ตรงไหน
นี่เดี๋ยว อยู่ factory
เอ้ยแต่ปืนลั่นเราไม่ได้ยิงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวโคตรมืดเลยวะ
<laughs> มันไกลมากเลยนะ มืดดี
ปรับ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 แม่งมืดมากอะปรับ
<laughs>
Factory เหรอ Factory ของ
ตรงแถวท่าเรือนู่นเลย
เซโน่ไงค่าเรือ
โอ้ท่าเรือเลยเหรอ โอ้ไอไอโอ้โหไม่ไปได้ไหม เจอกันตรงไหนดีอะ
เดี๋ยวไม่ทำไมมันมืดวะแกมมาปรับปรับบัสกับแกมมานะ
ปรับ ปรับใหม่ปรับใหม่ปรับ เอช ดี อาร์ ด้วย เอช ดี อาร์
ตรงไหนอะ
ให้เป็น very high ไปเลย
Advance Advance
advanced อ่ะ
กด Advanced กด Advanced กดชื่อผมอะ
แล้วก็ตัวไหนต่อ
ไอไอเกม
แล้วก็ H เอช ดี อาร์ Utility อะเห็นปะ เอช ดี อาร์ ปรับเป็น Very High
เอส ดีอาร์
ไอ mod light นี่เข้าตรงไหนวะ
เหรอ
เออ
เนี่ย
H เอช ดี อาร์ แถวที่สองบรรทัดที่สี่อะ
หายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ไม่น่ามีอะไรนะ
ซอมบี้มาเออโอเคสว่างแล้ว
น่ามีอะไรนะหรือจะถือ
ไม่คือตอนเนี้ยเราจะไปโอ้โหถือแม่
flare เอ๊ะหรือหรือเราจะถือ flare แล้ววิ่งบุกเลย
เอามา
เฮ้ยมา advance กลัวอะไรวะ
ได้มา
ลงมาลงมา
มานี่ยืนยืนโยกโชว์เลยเนี่ยวันเนี้ยอุ้ย
ไม่ต้องมันมันรู้รู้มันตายมันมันจะเกิดใกล้ๆ ต่ออยู่ไหนครับเดี๋ยววิ่งไปหาเลย
อยู่ factory
โอเคครับเจอตรงกลางทางครับ
อยู่ตรงป้อมยามอ่ะป้อมยามอ่ะ
เจอกันระหว่าง
ไหนคุณนนท์อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เห็นปั๊มน้ำมันไหมครับปั๊มน้ำมัน
คุณนนท์อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผมผมไม่ชินกับ
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์โนนะ
ไม่ไม่มีแมปปะล่ะ
ไม่มี
อ้าวชิปเป่ง
อ้าวชิป
อยู่ตรงไหนของท่าเรือ
ตรงนั้นไงป้อมยามอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าป้อมยามอยู่ตรงไหน
อืมก็
เอางี้เอา
เหมือนผม
มันจะมีทางเข้าอยู่อ่ะทางเข้า
งี้เอางี้ เปิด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 เรดิโอดูนะมันมีท่าเรือมันจะมีมันจะมีแฉกอยู่ด้าน
เออใช่มีเรโดนี่หว่า
มีแฉกอยู่ด้านบนแล้วก็แฉกสองท่าแล้วก็อีกท่าหนึ่งด้านล่างมันจะเป็นส่วนเว้าอ่ะ ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ผมอยู่ห้องตรงกลางอ่ะคุณต้นไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะผมมาอยู่ตรงเนี้ย
เหมือนผมก็อยู่ Factory นะ
อ๋อ
ยูซิโน่ต้องแฉกไหนวะพี่
ตัว เห็นเห็นทะเลปะเห็นทะเลปะตรงตรงท่าเรือมันจะมีรูปไอ้นั่นอะอะไรอะเขาเรียกว่าเออสมอเรือเห็นปะ
อ่า
แหลมฉบัง
อ่าฮะ
มันอยู่ส่วนไหนอะแถวแถวไหนอะ เจอแถวแถวไหนดี เห็นปะเอาปั๊มน้ำมันดีกว่าเห็นปั๊มน้ำมันเปล่า เรดิโออะ
เอ้ย
ปั๊มน้ำมันเหรอ
ปั๊มน้ำมัน
เล่นโหมด light นี่เอาอะไรออกบ้างนะ
เท่าไหนอะ
ปั๊มน้ำมันเหรอปั๊มน้ำมันซูมเข้าไปใกล้ๆดิเข้าใกล้ๆเลยอะ อยู่แถวเหนือเหนือเบอร์ซิโน่อะ ยากกว่าปั๊มน้ำมันไหนวะ
มันเล็กนะ
เล่นโหมด light นี่ต้องเอาอะไรติ๊กออกมั่ง expansion
เอาเอาเอางี้แล้วกันดูพิกัดได้ใช่ปะ
อือฮึ
ดูพิกัดได้งั้นเห็นเห็นไอ้ตรงที่เขียนว่าไอ้นั่นปะอะไร เออ
ระเบิดมิว
อืมนั่นแหละแถวๆนั้นอะ ได้ดิเอาปะ แล้วดะ
ระเบิดมิว
ละละไอไอลู Lumber Mill มันจะมีอยู่ Lumber Mill มันจะมีเออเดี๋ยวนะ Lumber Mill ไหนวะ
โอ้โหโคตรไกลว่ะ
ใกล้เหรอแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปใกล้ก็ได้
เฮ้ยเสียงซอมบี้แปลกๆฮะ
ฟัง เห็น Lumber Mill แล้วเห็น ขึ้นไปอีกหน่อยไหม ด้านขวามันจะมีทะเลอยู่อะ Lumber Mill ด้านขวาขวาของ Lumber Mill เฉียงขึ้นไปขวาจะเห็นท่าเรือที่เป็นสองท่าเรือเห็นไหม พิกัดที่ประมาณหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่อ่ะ
สามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่เห็นปะ
ศูนย์ห้าสี่เหรอ
อ่าซูมเข้าไปในเรดิโออ่ะ
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่อ่ะ
อ่านั่นแหละเอาตรงนั้นแหละแถวๆนั้นแหละ เห็นไหม
นี่นะแล้วตัวไหนของศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้าสี่
ท่าเรือไง
ไม่มันมันช่องมันใหญ่เอาประมาณไหนอะ
เอาประมาณอย่าเอาไปปลายเอาแค่ต้นๆอ่ะต้นๆท่าเรือ ต้นๆอ่ะเอาที่มันประมาณอยู่ใกล้ๆติดถนนอ่ะ ยืนประมาณปะ
หนึ่งสามหนึ่ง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 สามศูนย์
เออหนึ่งสามศูนย์ก็ได้อะประมาณแถวๆนั้นอ่ะหนึ่งสามศูนย์อ่ะ
อันนี้เหรอ สามร้อยเมตร
เราแปดร้อยเมตรไป ไปไป ต้นมากับ Advance ไม่ต้องห่วงครับ
นำเลยนะ
วิ่งลงเร็วๆเลยครับ
อ้าว
Advance ครับ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเท้าคนนะ
เข้ามันเถอะครับอย่าไปกลัวครับ friendly ครับ friendly
อืม ติ๊กอะไรมั่งนั้น expansion อะ
เอาเอซีเอาเออะไรเช็คเช็คอะไรยาวๆอ่ะรีพับบิกอะไรน่ะ แล้วก็เอซีแค่นี้แหละ
อย่ากระโดดอย่ากระโดดนะครับข้ามนะครับข้ามนะครับอย่ากระโดดนะครับผม
ไม่พุ่งเหลาชายนะ
ไม่เอานะครับ stamina หมดครับ
ตอนนั้นแม่งพุ่งแบบบูม
เนี่ยผมอยากจะบอกผมเจอ engine part ไหนไหนหรือวะ เนี่ยไอ้บ้านแบบข้างหน้าน่ะนะ
ไม่นะ
เห็นปะ
อ๋อ
บ้านไม้ข้างหน้านั่นน่ะ ที่มันมีปล่องอ่ะไอ้ที่มันมีลอดๆอ่ะนั่นแหละ
อ่ะฮะ
engine part drop ตรงนั้นแหละที่บอกอ่ะ
โอ้โห
ข้ามนะครับข้ามนะครับผม
หาทั้งวัน
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยหลอกหลบดิจิตอลรถหลบดิจิตอล ดิจิตอล
ตกใจกันเต็มเลยนะ
อุ้ย อุ้ยโดนเตะ อ้าวอันนี้ผมต้องพุ่งเหลาเนี่ย โอเค
ต้องไม่ต้องพุ่งข้ามข้ามมา
อุ้ยอุ้ยมันจะพุ่งเข้าตูดผมเลยเนี่ย โอเค
ไปไปไป ต้องห่วงครับมา
อะไรอะไรเข้าตูดอะไรกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้อะซอมบี้มันจะตบก้นผม
พอแล้วมามา Advance วิ่งนะครับไม่ต้องห่วง
วิ่งตลอด เดี๋ยวก็นอน
แล้วก็จูบหญ้านะ
ไม่วูบก็เหนื่อย
เดี๋ยวก็แดกดินอ่ะ
<laughs>
<laughs> โดนแดกดินอ่ะ
จูบดินนะจูบหญ้า จะพุ่งเหลาไหมครับไม่พุ่งนะครับเปลืองครับเปลือง stamina ครับ
โอ้โหมามืด
เปลือง
มืดมืดมืด มืดกว่าเดิม
โอ้ดาว
โอ้ข้างหน้ามีซอมบี้นะ
ช่างมันครับวิ่งครับ
โอ้ ทำไม คุณต้องกลับมาลงไอ้นี่ใหม่แล้วเนี่ย beta patch
User in your channel timed out.
ต้องแถมอัปเดตตลอดพี่
ใคร
เอ้ยอลันเวกเขาเล่น DayZ ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ดิเขา
ไม่ก็ตอนเซิร์ฟไอ้ยูมันใช้ไอ้เนี่ยเอาอะไรใหม่สุดอ่ะอันนี้มันต้องใช้เก้าเจ็ดสี่สี่แปด
ไม่หรอก
ไม่มัน
พอดีเขา
ตอนพี่ยูอัปเดตเสร็จแล้วมันมีอัปเดตมาอีกไงตอนเนี้ย beta patch อะ ตอนนี้ในเว็บในเว็บมัน้เก้าล่าสุดเก้าเก้าแปดกว่า
โอ
ลองซอมบี้นะครับผม
แต่นี้มัน refresh เก้า
ใช่ใช่พี่เอาเก้าแปดไปเลยเอาล่าสุดไปเลย
แต่นี่มันก็ปลอดภัยดีนะแบบไม่มีใครสามารถใช้ Night Vision ได้
ไม่ก็ก็อัพ เก้าไปแล้วไง
เออ
อ๋อ
โดนไหมครับโดนตบไหมครับผม
อัปเดตอีกรอบนึงอ่ะแล้วผมก็อัพเก้าแปดขึ้นเก้าเก้าเหมือนกันอ่ะผมอัปเดตล่าสุดใหม่ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เอ ซี อีเอ ซี อี เด้งให้ลงไปไหนไปแล้วอะจอมันพับโอเค เอ ซี อี มันเด้งขึ้นมาเมื่อกี้ผมกดโหลดมอดมอดไว้แม่งพับจอเฉย
มีอะไรแล้วครับ
แต่แม่งผมโหลดเอ
เดี๋ยวสักพักมันจะพับจอ
ที เอ็กซ์ แล้วเว้ย
ซอมบี้ตามมาปะ
ดีนะปืนไม่ลั่นเมื่อกี้ ดีนะปืนไม่ลั่น
ตามนะ แป๊บนึงนะ ระวังครับระวังครับดูหลังให้อยู่ครับ วิ่งครับวิ่งครับมา advance ไม่ไม่หมอบครับไม่หมอบ
<laughs>
ไม่เอาครับหมอบมันเป็นเรื่องแบบว่า ช้าครับผมไม่ชอบผมใจร้อน
นี่ผมใส่คาโม่แล้วเนี่ยหัวโล้นละ โล้นรอละ เฮ้ยใครชักปืนอ่ะ
ต่อถึงแล้วอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงลงลงลงรถเนี่ย
ตรงรถเหรอ
ดูของอยู่ ลงรถกำลังไปลงรถหนึ่งอ่ะลงรถสองอ่ะ ลงรถรถจากทางนู้น
รถตรงไหนวะ
ลงที่มันมีสามโลอ่ะที่พี่ชอบปั๊มกันอ่ะ ที่บิซูโน่อ่ะ
ปั๊มอะไรวะปั๊มตอนไหนวะ ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ท่าเรือแล้ว
รถพี่ยูไง
อยู่ท่าเรือแล้ว
อ๋อนั่นน่ะข้างหน้าน่ะข้างหน้าตรงตรงที่มันเป็นเหมือนโรง
ท่าเรือ
โรงประตูฟ้า
อ๋อ ระวังเดินตกน้ำนะ
เอ้ย ลื่นลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทีไม่ทีเจ็ดมันมาจากอะไรนะ แล้วคอมไบเป็นอะไรวะ
ไหนอะ ลงไหนอะ
ไม่มีคอมไบมั้ง
หน้าข้างหน้าซ้าย
ลง
นำนี่นำนำนำ
ประตูเปิดอยู่น่ะน่าใช่เข้าไปกาดปืนแล้ว
เออเออ เอออย่าเพิ่ง
<laughs>
อุ้ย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 ไฟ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 
นั่นแหละนั่นแหละผมผมส่งผมส่ง
อ๋อชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ้โหผมผมที่ติดนะ
<laughs>
friendly friendly เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
โอเค
ดูดูอาวุธดูอาวุธ
ดูด้วย
แต่ละคนดูผมดิ
ดูด้วย
<laughs> ขวากับที่เจ็ด
อุ้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยล้อ เฮ้ยคอมพิวเตอร์ไฟอยากบินอ่ะเฮ้ยอัน
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ทีลอยแหละฟิลแหละ
โอ้เสียมไร
นะครับ โอ้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับผม เอ็มไรครับ
ใครมีแม็กซี่ใครมีแม็กซี่เจ็ดมั้งอ่ะผมจะหมดแล้วเนี่ยหรือว่ามันหกนั่นน่ะ
ไม่
ไม่มีเลยไม่ได้ใช้อ่ะ
ไม่มีเลย เปลี่ยนปืนได้แล้ว
เนี่ยผมมีเต็นท์อันนึงอยู่ในเป๋า
กลางไหมมีอะไรไหม
เนี่ย
เอ้ย
ป่ะป่ะป่ะเรือไปไหนดี
เฮ้ยขวานขวานใครมียัง
เอาพักก่อนพักก่อน
ไปไหนดี
พักก่อน
อ๋อผมมีแล้ว
พักก่อนพักก่อน
พักเหนื่อยพักเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในผมเหลือแปดพันเนี่ยเออพี่ต้น
ฮะ
ในเป๋าผมมีมีถุงเลือดอ่ะเอาเอาถุงเลือดผมหน่อย
โอเค ดีเลยพี่จะได้ปั๊ม ปั๊มค่าฮูแมนพี่ค่าพี่มันเยอะอยู่
ปั๊มไม่ได้ แม่งก็หาย
สี่ร้อย
อ้าวเหรอ
ผมผมสองพันห้าเอาเดิมนะของผมไม่หายนะ
เอ้า reload reload เล่น มากูจะกราดแล้วดิมีสองร้อยนัดนะมึง
ในเป๋าต่อเหมือนมันมีแพะเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเป่าเริ่มเกมนี่หว่า
อ๋อเปล่าเปล่าเออ
ผมไม่ได้มีอะไรสักอย่างอ่ะมามาตัวสดอ่ะ
โอเคให้ไปแล้ว
พาพา
มี
โอ้
พา
แค่ตีเจ็ดปืนเดียวอ่ะ
พาไปรูทมาร์คสเก็ตดีกว่าปะ
มามาสเก็ตด้วยนะ
ไป
นี่ปืนต่อ
ใจเย็นสิครับ รอผมหน่อยสิ
เราต้องให้ปืนปืนโหดสุดนำครับต่อครับ <laughs> ปืนคุณมีไฟฉายปืนโหดนะ
ผมปรับไว้ครับไม่จำเป็น
อ๋อ
ไม่ต้องเปิดไฟฉายแล้วตรงนี้
มันก็ยังมืดอยู่เนี่ยพอพอเห็นได้หน่อยนึง
แต่แต่ผมแต่ผมเห็นแต่ผมเห็นเห็นชัดเจนเลยนะปรับไว้อ่ะ
โอ้ตรงนี้สว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพัก stamina ให้ร้อยเต็มกันก่อนครับ
โอเคต้องวิ่งไง
ต้องวิ่งครับต้องวิ่งครับมา advance ไม่มีย่องครับ
กำ
เอ่อไปเต็นท์ทหารดีกว่าครับเต็นท์ทหารอยู่
วิ่งตลอด
นี่ใช่ไหม ทหารก่อนไป ต่อไปหาปืนก่อน พักพักร้อยแล้วบอกครับ
ต้องไปเกิดเมืองไหนเนี่ย
เก้าสี่แล้ว <laughs> เก้าห้าฟิตฟิตฟิต เก้าหกแล้ว หัวผมโล้นได้ใจเออ
เขาไม่ต้องหัวล้านเหรอ <laughs>
ตอบดิสักทีตอบดิตอบดิ
วิลสมิธเอ้ยใจเย็นนะ
เปี้ย
แบบชอบคนดำอ่ะแบบ ดูแม่ง
เอาแบบวิลสมิธได้ไหม
เออเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะ
ไปร้อยเต็มแล้ว เอ้ยนั่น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 
อัปเดต
ไปไปครับเขาย่องย่องไป
อะไรวะ
เบิ้ลล้อเบิ้ลล้อเบิ้ลล้อเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มันมัน request เก้าเจ็ดสี่สี่แปดกูก็อัพแม่งเวอร์ชันล่าสุดแล้วเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวผมขอชักขวานไว้ก่อน
อุ้ยชักอะไรนะ
เผื่อ
เออให้ต่อคอยเอาขวานฟันเนี่ยอย่าฟันโดนพวกเดียวกันนะไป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 
อ่า
ก็ผมจะคือ G G สิบเจ็ดอะเพื่อจะโค้ดไง
โอ้ยเคยคนนะนั่นน่ะปืนนั่นน่ะ ที่มีขาตั้งทรายนั่นน่ะ
คือวะ
จัดไป เอ็ม เค ชุดผักสุขภาพ ไปก่อนเลยปิดท้ายอ่ะ
ผมไม่ถามสุภาพสักคำ
ซอมบี้เออซอมบี้มา ออกมาออกมาซอมบี้ซอมบี้
เล่นเป็นทีม
ยังค่อยๆเหมือนเลย
เอ็ม เค ชุกี้
เอาครบไปยังไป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 
ป่ะป่ะ
วิ่งครับวิ่งครับไปครับไป advance วิ่งครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
แต่สักพักจูบดินครับเป๊ะเป๊ะ
ฮ่า
มาเป็นทางเนี้ย
ปวดหลังก็ปวดหลัง อุ้ย
แล้วมา advance ไม่ต้อง
อุ้ย เอ ที เอ็ม ไปหนึ่งนะหมูปีหมูปีหมูปี ขวานแมงแวนเนี่ย
ไปครับไปครับไปเปีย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 กันเดี๋ยว
นั่น วันขนาด อุ้ย มันต้องเกิดการยิงเกิดขึ้นแน่เลย
เสียงซอมบี้นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อย่าหยุด ไม่งั้นมันจะทะลวงเรา
มันจะเสียงบุ๊บบุ๊บ
เฮ้ยโนเนม
แล้วตรงเลือดเราจะมีรูปบวกกับพริบ
แน่นอนหลายครั้งด้วยกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันสว่างได้ไงวะ
เฮ้ย ปืน flare ปืน flare ปืน
แปลเปล่าวะ
flare ปืน flare ปืน flare ครับผม
เฮ้ย ใช่เหรอทำไมมันสว่างทั้งแมปเลย
ปืน flare ปืน flare
มันยิงมันยิงกลางอากาศเนี่ย
ที่มันยิงขึ้นฟ้าไงที่มันค่อยๆหล่นลงมา
มีขึ้นฟ้า
เห็นบ้านนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ
ไหน
น่ะน่ะ ปืน flare ปืน
ไหนนั่นมัน
flare
นั่นมันพระจันทร์
เหรอมันจะมีอันหนึ่งนะ
ใช่ใช่เป็นเอ็มสองสามอ่ะแปรอะ
ปืน flare เออ
เดี๋ยวผมขอถือปืนไปดีกว่าตัวเนี้ย
ทำไม เอ็มสองสาม flare ทำไมมันสว่างทั้ง map เลยสังเกตดิ
เออใช่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยแต่มันทั้ง map เปินไปเปล่า
เออว่ะมันทั้งแบบไปนี่ว่ะ
เออมันทั้ง map เกินไปมัน bug บอกแล้วเซิร์ฟเนี้ยแสงแสงมัน bug
เหรอโอ้โหเอ็นสบายละ หรือพระอาทิตย์มันขึ้นตอนพระจันทร์ขึ้นด้วย
ไปไปไป
รู้ว่าแต่ผมแต่ผมยังแต่ผมยังแต่ผมเขายังผมเขายังไม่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 ปิดไว้เผื่อมันมืด
แต่รู้ว่าหัวผมเนียนมากอะตอนเนี้ย หัวผม เหมือนช็อกโกแลตหน้าหน้ากัดมากเลย
ไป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 บอกแล้วมันเซิร์ฟนี้มัน bug ตอนแรกที่เราเข้ามามืดเพราะอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยตกใจ
อาจารย์ผมก็ว่าอยู่
ปรับ brightness ลงเหมือนเดิมดีไหมเนี่ย
แปะบ้า
ภาพแม่งซีเปียเหมือนงานศพใครก็ไม่รู้
โอ้นี่
เออวะซีเปีย
โอ้นี่
เฮ้ยข้าปรับพี่เดี๋ยวเกิดเกิดมันวิ่งอยู่มืดมืดปุ๊บมาทีอะ
เออ
นั่นดิตอบว่าอย่างเงี้ยแหละ
โอเค โอ้โห หัวโล้น ไม่ได้ใส่แว่นแล้ว ตอนแรกจะใส่แว่นแฮร์รี่พอตเตอร์ โห วิ่งมือสะบัดเลยต่อ
ก็ของมันถือเป็นพกไง
แม่งโคตรสดเลยแม่งวิ่งกลางโอ้โหโล่งเลยเนี่ย
<laughs> อืม
สว่างไหมนะ
แกครับแต่แก
ดูดิเงาเต็ม
แต่แกมากับแอดวานซ์
ที่มาเอ๊ะสไลด์สามนัดปึ้งปึ้งปึ้งหลับ
น่า หลับครับ
มามากับแอดวานซ์นี่โคตรน่าเป็นห่วงอ่ะ
นอนหลับแล้วครับออกเกม อ๋อ ลุยโหด
แล้วมา มากับแอดวานซ์นะไม่ต้องห่วงครับ
โคตรน่าห่วง
โคตรน่าเป็นห่วงเลย
อ้าวโถ
เฮ้ยแม่งมันเล่นไม่ได้จริงๆไอ้เซิร์ฟของหวย
เอ้ยแต่ผมอัปเดตก็ได้นะตอนแรกตอนแรกผมก็เวอร์ชันใหม่กว่านะพออัปเดตจริงๆก็อัปเดตได้นะ
<laughs> ตอนแรกผมไปลงอีท่าไหนไม่รู้ต้องลบตัวเกมลงใหม่เลย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพาต่อไป อะไรวะ
เนี่ยเมื่อวานเมื่อวาน
ไปลองปืน
เมื่อวานกูยังนั่งเล่นเล่นอยู่เลย
พาไป market ด้วย โอ้วิ่งเหอะ
มันเป็นเซิร์ฟหัวขวดจริงๆแม่งจะเล่นเกมเหี้ยอะไรก็ยากเย็น
<laughs>
เดี๋ยวกูรีรีเพิ่มก่อน
ต้นพี่ต้นแปดร้อยนี่หว่า
แล้วตอนแรกมันเยอะกว่านี้ ประมาณสามพันแล้วมั้ง อยากถอดชุดอะไม่น่าทิ้งนั่นไปเลย ลืม I become a hero
มาเต็นท์อาหารแม่งเอ้ยเหมือนกับเต็นท์ไงไม่ใช่
มีมี เอ เค drop เร็ว เอ เค เอ็ม เอาต่อ
โอเค
ต่อแล้ว
เซตแรก
แป๊บนึง
เข้ามาเนี่ย เอ เค เอ็ม ต่อแล้วครับมา
เฮ้ย เฮ้ยแล้ว
มา
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่านึกว่าระเบิด
แป๊บนึง
มา
ควัน
อู้มันมันเกิดในเต็นท์เลยเว้ย
<laughs> เข้าไปใหญ่เลย
แป๊บนึงนะผมขอจัด
User in your channel timed out.
จัดการ ขวานก่อน
เจอไนก้า
ไม่ต้องสนใจครับจริงแม่งเลย
โอ้โห
เฮ้ยตายดิเฮ้ย หาลากไม่ตาย
เดี๋ยวนะ
โหด
ชิบหายละถ้าเกิดเก็บเอเคมของก็ต้องเด้ง
ตายทิ้งไปเถอะ เอ็มพีห้า
เอเคมไลท์ ทิ้ง
มันมีพี่บี้อยู่นอกเต็นท์ตัวหนึ่งอะ
ปืนเป่าเลย
ผมจะยิงมันดีไหมเนี่ย ผมจะบาปป่ะ
เปล่าหรอก
อ๋อ นึกว่าจะไม่ตาย อีปลวก
พี่เซิร์ฟพี่บีเซิร์ฟนี้ แข็งแรงมาก
ครับนะครับผมขอเวลาแป๊บนึง
นั่นน่ะสิ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเกิดอะไรในเต็นท์อีกเนี่ย โอ้ยทำไมมึงหวงของมากเหรอ
<laughs> ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ย
เออ ยิงหัวแม่งเลยอุ้ยอุ้ยยิงหัวไม่ตายอ่ะ
เออ เมื่อกี้เหมือนผมยิงหัวนะ
มันแหลกเปล่า
เฮ้ยสตาเฮ้ยสตาร์แน็กเปล่าไม่ได้ใช้แม่งติดเซิร์ฟดุนมา
มันเติม
นั่นน่ะสิ สตาร์แน็กเต็มเลยเซิร์ฟนั้น
เอาไงครับ เราไป market ต่อไหม
ไปสิครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับ ที่เหลือก็งี่เง่าหลกลา
ต้นถือปืนหลักเลยตอนเนี้ยตอนวิ่งอ่ะ
โอเค
ไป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 
ไม่ใช่ เอ็ม สี่ เหรอเอ็ม
อะ
หกเหรอ
เอฟฟอร์
เอฟเอ็น Fall
เออเหรอเฮ้ยเจอเขาตกมาเหรอ
มีแม็กเดียวเองใช่
โอ้เจ๋งว่ะ
เปิดมาคู่กันเนี่ยสองคน <laughs> คนละกระบอกมันรู้อ่ะ
<laughs>
มันรู้อ่ะจริง
อะไรนี้ครับ เราไม่อยากให้พี่บีเห็นนะ
ๆโอ้ยเฮ้ยมันเยอะ เอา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 เข้าไปแล้วกันนะ
เมือง เมืองใหญ่ โอ้ เมืองใหญ่ครับ เมืองใหญ่ ใหญ่พี่บีเยอะครับ เนี่ย ผมเจอไอ้แบบเนี้ย ตรงเนี้ย Engine Part
อ่าฮะอ่าฮะตอนนี้ข้างหลังระวังนะ มันมีคิงคองมา
ไปแล้วครับ ช่างแม่งครับ
เอาลุกวิ่งแล้ว เอาเอาแล้วช่างแม่งแล้วครับ
แล้วเข้าไปดักในใน market เอาก็ได้
โอ้ไม่ใช่เซิร์ฟยูนะ
เออวะใช่
กระสุนแม่งแบบ
ไปปะ
ไม่ใช่ลูกอม
เออ
เร็ว
แล้ว
ติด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 
เร็วเร็ว stamina ใกล้หมดกันแล้ว
ดีผมก้มวิ่งเมื่อกี้ เจ็ดสิบกว่าอยู่
ผมแปดสิบสี่
ไปครับ ประตูหน้าไม่ชอบเข้าครับ ชอบเข้าประตูหลัง
<laughs> นั่นไง
อ่ากล้องส่องทางไกลต่อเมียงครับผม เดี๋ยวเช็คคนก่อน
แป๊บนึงนะขอวิ่งไปขึ้นไปก่อน
คนเช็คคนก่อน บนโลกมีอลิสแพ็กเลย ต่อมาเก็บเลยอลิสแพ็ก
ไปนึงไปนึง ขอเราค่อยมาเก็บพวกกองกันหลังไม่รู้ผมมียังเดี๋ยวขอหนีซอมบี้ก่อนซอมบี้ตามหลังอยู่
เข้ามาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงให้ ครับเข้ามา มาครับผม
ก็สองไกลยังไม่มี เดี๋ยว
อลิสแพ็กครับด้านหน้า
รีแพ็กเหรอโอเคแป๊บนึง
ครับผม
นี่เหรอหน้าไม้ โอ๊ก นี่เหรอวะ
เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งดอกเต็มเลยอะลูกกระสุนอะ
โอ้
ผมผมใช้ที่สิบเจ็ดอะดิ
งั้นต้องขอโดซะหน่อยนะครับ
ปืนมาดิ ตัวป่องเปล่าปลาแม่งเลยหา
ดิสแพ็ก ระดับกระเป๋า
พี่บี้มา
ขอลายเซ็นแล้ว อุ้ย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 ตกใจโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ติดมีกันยัง ต่อหาเก็บของเลยครับ
วันนี้ครับผมขอจัดการเรื่องกระเป๋าแป๊บหนึ่ง
ครับผม เก็บอาหารเรียบร้อย
เอ้ยเอ้ย
ไป
บ่าบ่าไปเก็บกระป๋อง ดวกเอ้ย เอ็ม เค ซุกี้เลย
คือผมอยากผมอยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรเหรอ
ตอนที่ผมไปดู The Walking Dead มาเมื่อกี้แม่งมีปืนเหมือนใน DayZ แม่งทุกอย่างเลย
ก็เดซี่มันทำทำทำเป็นแบบ
<laughs>
Walking Dead มา
ใช่แต่แบบแหมปืนแม่ง
เป๊ะๆอะ
คือซีซั่นเก่ามันไม่ไม่ค่อยมีอะมีก็ก็มีตั้งนานแล้วที่ไอ้นั่นอะ crossbow
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผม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 ยังไม่ได้เก็บกล้องข้างหลังให้นะ
ไอ้พวกเนี้ย ครับผม
เก็บ flare ไว้เดี๋ยวเผื่อสนุก
นี่เราเป่านี่เป่าเช็คเหรอไม่ใช่ละเป่าเช็ค
เอาเอาไงครับเราจะไปบุก เอ ไอ ไหมครับผม
โอ้โหย
ตายเป็นตายครับผมเอ้ยข้างหลังมีมาคา
โอเค
เฮ้ยไม่
รอฟเนี่ย
ไปกางเต็นท์ก่อนไหมถ้าจะไปบุกอ่ะ
กลางอะไรเรามีอะไรต้องกลางไม่มี
นาน
อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปหามันหมดทุกอย่างนะ
โอ้ยรอบนี้ยังไงก็ต้องหาครับ
เออว่ะใช่
รอบนี้แม่งอนาอนาถใจ
ทำไมเหรอ
แต่ถ้าเรายิงได้เราชนะเราร่ำรวยนะครับผม
เข้าตี
เข้าตีบางระจันครับผม เดี๋ยวยึดศพก่อน
มันหายไม่เห็นพี่ เฮ้ย
หึ
นี่แหละที่ต้องการ
อะไร
ไม่ขีด
ไม่ขีด